หนุ่ม Sornram ปากแข็งไม่รับเลิกนุ้ยสุจิลา
แต่มั่นใจว่าเขาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะ ว่าว่า เอาเอาเลิกหรือห่างกันฮะ อ่าแล้วเลิกหรือเปล่าฮะเขาพูดคำว่าเลิกป่ะฮะถ้าเกิดว่าผมกับพ่อแม่ผมผมบอกว่าเออผม ห่างกันกับพ่อแม่ผมก็ไม่รักพ่อรักแม่ทุนที่ผมไปถ่ายหนังหรือไง ผมไม่บอกครับ ขออนุญาตไม่ตอบแล้วกัน ครับผมแต่สามารถบอกได้อย่างเดียวว่า จงจำไว้นะครับว่าผู้หญิงไทย ถูกเลี้ยงดูมาอย่างมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดี การให้เกียรติ ผู้หญิงสุภาพสตรีให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่ดี นะครับและผมเป็นผู้ชายที่ถูกเลี้ยงดูมา ให้มีความเป็นสุภาพบุรุษเช่นเดียวกัน ยอมรับการตัดสินใจในทางที่คนที่เรารักจะเป็นในทิศทางให้ดี เราถูกสั่งสอนมาแบบนี้เราไม่เราไม่ได้ต้องการจะเอาในความรู้สึกของเรามาล้อเล่นเพื่อมาลงหนังสือพิมพ์ขาย
ผมเป็นคนตรงไปตรงมาและเปิดเผยครับ แล้วก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังหรือต้องเสแสร้งแกล้งทำฮะเพราะฉะนั้นผมรักใครผมชอบใครผมคบใครผมก็จะพูด แล้วก็ผมก็ยินดีที่จะตอบคำถามแบบตรงไปตรงมาไม่เคยโกหกใครแต่ผมจะตอบคำถามแบบถูกต้องตามกาลเทศะและวาระอันควรที่ต้องตอบ ว่าคำตอบนี้มันควรตอบหรือยังคำตอบนี้มันถึงเวลาที่ต้องตอบหรือยัง
นี่คือเนื้อข่าวที่ทุกคนเฝ้าจับตาหาคำตอบมาตลอดหลายปี จนในที่สุดก็เดินทางมาถึงวันนี้ ข่าวใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม Sornram ฟุ้งชีวิตโสดไม่เหงามีงานเป็นเพื่อน
แล้วชีวิตโสดเป็นไงบ้างคะพี่หนุ่ม
เอ่อก็ดีฮะทำงานดูแลคุณแม่เอ่อดูแลคุณพ่อได้เต็มที่แต่ช่วงนี้จะบ้างานหนักหน่อย ครับผมตื่นเช้าทำงานตื่นเช้าทำงานแล้วก็ทำงานเกือบทุกวันจนชิน
นี่คือวัฏจักรชีวิตที่เดินหน้าหมุนเวียนสลับเปลี่ยนไปตลอดเวลาในหน้าหนึ่ง ทั้งหมดนี้มันคือข่าวที่ทุกคนสนใจ แต่ในทางกลับกัน มันคือข่าวที่สร้างความท้อใจให้กับ DARA หน้าหนึ่งมากที่สุด
ข่าวเรื่องความรักถามว่าท้อเนี่ยไม่ได้ท้อเรื่องความรัก แต่ท้อ เพราะว่าผมมีเรื่องอื่นที่อยากจะตอบมากกว่าเรื่องความรักแต่ผมก็ต้องตอบเรื่องความรักเสมอ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเนี่ยระมัดระวังคำตอบอยู่เสมอ แต่บางครั้งเนี่ยคำตอบของผมในการให้ข่าวไม่ค่อยจะตรงกับคำให้สัมภาษณ์นักเพราะฉะนั้นความท้อใจก็คือว่า อยากจะให้ อธิบายหรือลงคำสัมภาษณ์เหมือนกับที่ ได้สัมภาษณ์ไป แล้วก็ให้เกียรติสุภาพสตรีที่เป็นเพศแม่ทุกครั้ง
ถึงแม้ว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี Sornram Theappitak จะตกอยู่ในฐานะ DARA หน้าหนึ่ง ผู้ชายเจ้าของเนื้อข่าวที่เราสามารถเข้าไปอ่านได้ตลอด แต่ทว่าเรื่องบางอย่างข่าวบางหน้า คงไม่จำเป็นที่เราทุกคนต้องตามล่าเฝ้าหาคำตอบจากเขา เจ้าของข่าวหน้าหนึ่ง ช่วงหน้าเราจะเดินทางไปติดตามข่าวหน้าต่อไปของ Sornram Theappitak ที่แตกต่างออกไปจากกราฟชีวิตนี้
รางวัลลูกกตัญญูเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตครับพี่เขาบอกว่า
คุณชนภรรยาพี่เสียชีวิตผมกราบขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
บางครั้งเนี่ยเหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยอาจจะทำให้เราถึงแก่ชีวิตแต่เราก็รอดมาได้
ห้ามพลาดก้าวต่อไปได้ช่วงหน้า หลายต่อหลายปีเรามักจะได้อ่านข่าวดีของ Sornram Theappitak ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน แฟนคลับร่วมแสดงความยินดีหนุ่ม Sornram รับปริญญา
เป็นความตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่งวันนี้ก็ทำได้เรียบร้อยแล้วครับคงไม่มามาฮะเพราะว่าวันนี้น้องก็ติดสัมมนาที่ที่ที่จุฬา ครับผม ก็แสดงความยินดีครับ
หนุ่ม Sornram สุดเจ๋งคว้ารางวัลสตาร์ปาร์ตี้
ขอบพระคุณนะครับ นิตยสารทีวีพูลนะครับ แล้วก็ ต้องขอเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงทุกๆท่านหรือว่าบริษัททุกบริษัทหรือว่าองค์กรนะครับ ต่างก็ ช่วยเหลือสังคมเหมือนกันนะครับคงจะไม่ได้มีผมเพียงแค่คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมถือว่ารางวัลนี้เนี่ยเป็นของสังคมของวงการบันเทิง ผมขออนุญาต รับแทนแล้วกันนะครับรับแทนคนบันเทิงทุกๆคนที่มีจิตใจ คอยดูแลนะครับเอื้ออาทรต่อผู้ที่มีโอกาสน้อยกว่าเราทุกๆคนนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ให้เกียรติครับขอบคุณครับ
Sornram เคลียร์คิวยืดอกรับใช้ชาติ
เร็วเร็วทหารทำอะไรเร็ว
Sornram ไฟแรงเดินหน้าเจ้าของรายการทีวี
ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็เล่าให้เราฟัง เราก็คิดว่า เอ๊ะ เหรอ ก็เห็นงานยุ่ง เห็นถ่ายละครทุกช่อง เล่นทุกช่อง อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ก็ยัง ยังแปลกใจว่า เออ เขามีเวลามาทำ เอ่อ production house ของตัวเอง จะทำรายการเองอะไรเงี้ย เขาก็มาเล่าให้ฟัง เราก็ในใจยังคิดว่าเขาคงไม่น่ามีเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่า เอ่อ ภายในไม่ถึงปีอ่ะ เขาก็ทำขึ้นมา แล้วก็เล่าให้เราฟังว่า เออ เนี่ยทำอย่างนี้ อย่างนั้น อย่างนี้ เป็นขั้นเป็นตอนไป เราก็รู้สึกประหลาดใจอ่ะ ว่า เออ เก่งเนาะ สามารถบริหารจัดการเวลาได้ พระเอกก็จะเป็นผู้บริหารก็ต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
หนุ่มพระเอกตัวอย่างรับรางวัลลูกกตัญญูดีเด่น
รางวัลลูกกตัญญูเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตครับบางครั้งความกตัญญูแปลว่ารู้คุณกตะเวทีแปลว่าตอบแทน ถ้าเมื่อวันใดยังไม่มีโอกาสที่จะตอบแทนเพราะว่ากำลังเราน้อย ทุนทรัพย์ที่เราหามาหน้าที่การงานเรายังไม่พร้อมก็ขอให้มีแต่กตัญญูไว้ก่อนคือให้สำนึกแล้วก็รู้คุณรู้คุณคนมีโอกาสเมื่อไหร่ทำงานเติบโตได้เมื่อไหร่ค่อยกตะเวที
แต่ทว่าภาพข่าวดีๆที่ใครๆอยากอ่านมันกลับไม่ได้มีแค่ด้านนี้เพียงด้านเดียวเท่านั้น เพราะเมื่อไหร่ที่ได้ใช้คำว่า DARA หน้าหนึ่ง เมื่อนั้นมันต้องมีเรื่องราวอื่นๆตามมาด้วย เริ่มกันด้วยบทบาทการเป็นนักร้องที่เคยชินตา
ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา ถึงทำไม่เหลือเยื่อใยเธอเห็นฉันไม่มีความหมาย หรืออย่างไร เลยทิ้งกันไปอย่างนี้ มามามาจุบทีหนึ่งก็ใจ I love you too ดูเธอคอย take คอยแค่แถมเอาใจใส่ มามามาจุบทีหนึ่งทำไมมันเคี้ยวเธอจัง ทำไมน่ารักน่าชังจุบเลยดีกว่า
อัลบั้มเพลงอะครับมันได้รับความนิยมอย่างมากเลย คือเพลงที่ได้รับความนิยมจริงและชื่อเพลงไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม เป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักผมในการร้องเพลง แต่ถามว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมร้องเพลงละครเรื่องขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหมุนก่อนแล้วก็มาออกชุดสองชื่อจุ๊บจุ๊บนะก็มีเสื้อลายจูบแล้วก็มีท่าเต้น ก็เป็นในยุคนั้นยุคหนึ่งที่ เราคงจะทำความเข้าใจได้ว่า พระเอกสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับ เหมือนรุ่นพี่หนุ่ยอำพล นะครับเหมือนพี่บิลลี่โอแกนเพียงแต่ว่า ภาพแล้ววันนั้นเนี่ยของความเป็นพระเอกของพี่หนุ่ยอำพลกับพี่บิลลี่พี่ออฟพงษ์พัฒน์ ก็ยังสามารถที่จะ ร้องเพลงได้ถ่ายโฆษณาได้เดินแบบได้เป็นหน้าปกแฟชั่นได้ นะครับแต่ความเป็นนายแบบนั้นเนี่ยจะมาเป็นพระเอกเหมือนเราไม่ได้ทุกคนการเป็นนักร้องจะเป็นพระเอกของเราไม่ได้ เราก็ดีใจที่เราได้มีโอกาสเดินตามรอยเท้ารุ่นพี่ๆที่ประสบความสำเร็จก็คือว่าเราก็คงจะมี หน้าหนึ่งในประวัติของเราว่าเราได้ทำทุกอย่างครบ อย่างน้อยก็มีเพลงหนึ่งหรือสองเพลงจากหกสิบเพลง ที่มีคนรู้จัก
ถึงแม้ว่าเพลงเหล่านั้นจะยังคุ้นหูจนถึงวันนี้ แต่ทว่าภาพที่ทุกคนอยากเห็นคงไม่เป็นเช่นวันเก่าอีกแล้ว
จะออกอีกไหมครับ ล่าสุดผมก็ร้องเพลงละครแม่หญิงนะครับผมเล่นละครแม่หญิงแล้วร้องเพลงแม่หญิง ผมก็ไม่กล้าบอกว่าโหลดลิงโทนกระจายเลย
ตามมาด้วยอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่เข้ามาสร้างความเสียใจให้กับเขาและคนทั้งประเทศ โดยพาดหัวข่าวใหญ่ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน อึ้ง Sornram ซิ่งเก๋งชนคนตาย ศาลจำคุก หนึ่งปี หก เดือน คดีขับรถ Sornram รอลงอาญา สอง ปี
พอผมเจอเหตุการณ์ปั้งอ่ะ ผมลงจากรถ